สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้ก็อยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เจอกับครูไมค์เหมือนเดิมนะคะ คาบนี้นะคะ เราจะมาเลือกเครื่องมือวัดค่ะคาบที่แล้วนักเรียนเรียนเรื่องการวัดมาใช่ไหมลูก นักเรียนวัดความยาว ไม่ว่าจะเป็นวัดความยาวของอะไรบ้างคะ ช้อนใช่ไหมลูกแก้วน้ำคลิปหนีบกระดาษดินสอ ที่กาที่นักเรียนทำไปหน้า 88 ใช่ไหมคะ ชั่วโมงนี้เราจะมาเลือกเครื่องมือวัด ที่ใช้ในการวัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวกันค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวนะคะ นักเรียนมารู้จักนี่ก่อนเลยค่ะ นักเรียนมารู้จัก เครื่องมือแป๊บนึงนะคะ นักเรียนต้องมารู้จักเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวก่อนค่ะ มีหลายชนิดนะคะ เริ่มจากชนิดที่หนึ่งเลยค่ะ ที่นักเรียนใช้บ่อยๆนะคะ นั่นก็คือ อะไรลูก ไม้บรรทัดใช่ไหมคะ นักเรียนจะใช้ในชีวิตประจำวันเยอะที่สุดมาโรงเรียน นักเรียนจะคุ้นชินกับไม้บรรทัดมากที่สุดไม้บรรทัดก็มีอะไรบ้างลูก เซนติเมตรใช่ไหมคะ ที่เวลานักเรียนจะวัดไม่ว่าจะเป็นวัด อะไรลูก หนังสือก็ได้ใช่ไหมคะ วัดความยาวของหนังสือ วัดความกว้างของหนังสือ ก็คือไม้บรรทัดจะเหมาะกับอะไรลูก วัดสิ่งของที่ไม่ยาวเกินไปใช่ไหมคะ เพราะไม้บรรทัดเราก็ อย่างเช่นนักเรียนใช้ก็จะมี 15 เซน 30 เซนใช่ไหมลูก ยาวขึ้นไปจากไม้บรรทัดก็จะเป็นอะไรลูก ไม้เมตรค่ะ ไม้เมตร ไม้เมตรก็จะยาว 100 เซนนะคะ หรือ 1 เมตรนั่นเอง เราเลยเรียกว่าไม้เมตรนะคะ มีความยาวก็คือ 100 เซนติเมตรนะคะ ไม้เมตรก็จะเหมาะกับการ วัดความยาวที่ไม่เกิน 100 เซนติเมตรนะลูก ถัดไป สายวัดตัวสายวัดตัววัดอะไร สายวัดตัวนักเรียนรู้จักช่างตัดเย็บผ้าไหมลูกช่างเย็บผ้าต่างๆ เขาจะใช้วัดอะไรลูก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อ กระโปรง ความยาวของอะไรลูกเสื้อกระโปรงใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบอะไรลูกรอบแขน ความยาวแขน ต่างๆนะคะ เราจะใช้ สายวัดตัวนะลูก ต่อไป อีกหนึ่งอย่างนะคะ สายวัดชนิดตลับ สายวัดชนิดตลับนะคะ จะสามารถวัดได้ยาวมาก เพราะในตลับนี้ค่ะนักเรียน เวลานักเรียนดึงออกมานะลูกมันจะดึงได้ยาวมาก นักเรียนจะสามารถเอาไปวัดความยาวของห้อง ความกว้างของห้อง ได้หลายอย่างที่เป็นยาวๆเลยลูก ไม่ว่าจะเป็นความสูงของประตู ความยาวของประตู หรือแม้กระทั่งทางเดินอะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถใช้สายวัดชนิดตลับได้นะลูก ถ้า เราลองมาสรุปกันนะคะ ไม้บรรทัดเหมาะกับอะไรลูก เหมาะกับการวัดความยาวหรือความสูงที่เป็นไงลูก ความยาวที่ไม่มากไปใช่ไหมลูกไม่เกิน30เซนครูมายจะใช้ไม้บรรทัด แต่ถ้าเกิน30เซนไปแล้ว อย่างเช่น ความยาวของโต๊ะอะไรแบบนี้นะคะ โต๊ะครูโต๊ะนักเรียนที่นักเรียนเรียนกัน ครูมายจะเลือกใช้ไม้อะไรลูก ไม้เมตรไม้เมตรเหมาะกับการวัดความยาวที่ไม่เกิน100เซนติเมตรนะคะ ส่วนสายวัดตัวก็จะเป็นวัดตัวลูกไม่ว่าจะเป็นวัดอะไร วัดเสื้อวัดอะไรอีกคะ วัดความยาวของแขนแบบนี้นะคะ รอบเอวได้หมดนะลูก ส่วนสายวัดชนิดตลับก็เหมาะกับการวัดสิ่งของที่มีขนาดยาวมากๆโอเคนะคะ มีทั้งหมดกี่ชนิดลูก ที่นักเรียน เรียนกันในวันนี้ก็คือมีไม้บรรทัด ไม้เมตร สายวัดตัว และสายวัดชนิดตลับนะคะ มี4ชนิดนะลูก เครื่องมือ เรามาลองดูนะคะ ตัวอย่างด้านล่างอีกนิดนึง หน่วยในการอะไรลูก หน่วยในการวัดความยาว หน่วยในการวัดความยาว นักเรียนเจอเป็นหน่วยอะไรบ้างลูก มิลลิเมตรใช่ไหมคะ หน่วยเล็กที่สุดเลย มิลลิเมตร ต่อไปเป็นอะไรอีกลูก กระเถิบขึ้นไปก็จะเป็นเซนติเมตร ต่อไปก็เป็น เมตรใช่ไหมคะ3ตัวก็จะเป็นมีอะไรบ้างลูก มิลลิเมตร เห็นไหมคะแล้วก็ขยับขึ้นไปก็จะเป็นเซนติเมตร แล้วก็จะเป็นเมตรนะลูก อย่างเช่นวันนี้ฝนตกวัดปริมาณน้ำฝนได้ 12 มิลลิเมตร ปริมาณน้ำฝนเห็นไหมลูก เวลาฝนตกมาเราจะวัดได้ไม่มากนะคะ ก็จะ สูงไม่เยอะปริมาณ ต่อไปธนัทวัดส่วนสูงได้อย่างเช่นส่วนสูงของนักเรียน นักเรียนใช้ หน่วยเป็นอะไรลูก เซนติเมตร ใช่ไหมลูก ภาวิดี ภาวดีลูกภาวดีใช้ไม้เมตร ใช้ไม้เมตรนะคะ วัดความยาวของผ้าได้2เมตร50เซนติเมตรเห็นไหมคะถ้าความยาวมากๆเราจะเริ่มมีหน่วยเมตรเข้ามาแล้วถ้าเกิน100เซนเมื่อไหร่เราจะเริ่มใช้หน่วยเป็นเมตรแล้วนะลูก ถ้ายังไม่เกิน100เซนติเมตรเราก็ใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรได้แต่เมื่อเกิน100เซนติเมตรเมื่อไหร่ เราจะใช้หน่วยเป็นเมตรเพราะอะไรรู้ไหมคะ1เซนติเมตร100เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะเรียนในเรื่องถัดไปนะคะ1เซนติเมตรมีค่าเท่ากับ1เมตรนั่นเอง และอะไรอีกลูกอีกหนึ่งตัว10มิลลิเมตร10มิลลิเมตร ก็จะเท่ากับ1เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยเทียบ ความ หน่วยเทียบอะไรลูก ก็จะเป็นหน่วยเทียบของความยาวนะคะ100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร10มิลลิเมตรก็เท่ากับ1เซนติเมตรนะลูก เรามาเลือกเครื่องมือดีกว่าค่ะ และหน่วยวัดความยาว ไปเติมให้ถูกต้องนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ลูก เปิดแบบฝึกหัดไปหน้า90นะคะไปหน้า90เลยนักเรียนมัน เขียนชื่อเครื่องมือดูโจทย์นะลูกเขียนชื่อเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวของสิ่งของต่อไปนี้ข้อที่1ความยาวของแขนเสื้อนักเรียน ความยาวของแขนเสื้อนักเรียนนักเรียนจะใช้อะไรดีคะวัด นักเรียนอาจจะบอกว่าใช้สายวัดตัวค่ะครูไม้สายวัดตัวได้เหมือนกัน สายวัดตัวได้นะคะ ใช้สายวัดตัวปุ๊บหน่วยจะเป็นอะไรลูกแขนเสื้อนักเรียนยาวมากไหมคะ ไม่ได้ยาวมากดังนั้นหน่วยจะเป็นอะไรลูก เซนติเมตรใช่ไหมคะ หน่วยเป็นเซนติเมตร ถัดไป ข้อที่2ความกว้างของกระดานดำเป็นไงลูกหน้าห้องเรียนเลยความกว้างของกระดานดำ นักเรียนจะใช้อะไรวัดดีลูก นักเรียนบอกว่าหนูใช้ไม้เมตรก็ได้ค่ะครูไม้ไม้เมตรก็ได้นะลูกแต่นักเรียน ไม้เมตรได้ มีอะไรวัดได้อีกลูก ใช้ สายวัดชนิดตลับได้ไหมคะ ได้นะคะบางคนอาจจะตอบสายวัดชนิดตลับก็ถูกนะลูก มันสามารถเลือกได้นะคะแต่ถ้าใช้ ไม้บรรทัดเหมาะสมไหมลูก ไม่เหมาะสมใช่ไหมคะไม้บรรทัด เล็กเกินไปหรือความยาวน้อยเกินไปแต่ถ้าใช้ไม้เมตรไม้เมตรก็ยาวอยู่100เซนเห็นไหมคะ สายวัดชนิดตลับ แล้วจะมีหน่วยใช้หน่วยเป็นอะไรดีลูกเมตรหรือเซนติเมตร เราต้องใช้หน่วยเป็นเมตรใช่ไหมลูกกระดานดำเป็นไงลูกกว้างใช่ไหมคะเราก็ใช้หน่วย เมตรนั่นเอง ต่อไป ข้อที่3ค่ะความยาวของอาคารเรียนที่นักเรียนเรียนอยู่ นึกถึงอาคารที่นักเรียนเรียนลูกยาวไหมคะ ยาวมากครูมายบอกแล้วว่า อะไรที่ยาวมากๆเราควรใช้อะไรลูกสายวัดชนิดตลับนะคะ สายวัดชนิดตลับ จะใช้ไม้เมตรก็ไม่ไหวนะคะนักเรียนต้องทาบหลายครั้งมากก็ใช้สายวัดชนิดตลับจะง่ายกว่าหน่วยละลูกหน่วยการวัดก็เป็น เมตรนะคะ หน่วยใหญ่กว่าเซนติเมตรก็เป็นเมตรนะลูกต่อไปความสูงของเพื่อนนักเรียน ความสูงของนักเรียนหรือเพื่อนนักเรียนนักเรียนควรใช้ อะไรวัดดีลูก สายวัดชนิดตลับค่ะ ง่ายที่สุดเลยดึงปลื้ดแล้วก็วัดจะมาเลยค่ะง่ายมากเลย สายวัดชนิดตลับนะคะ หน่วยเป็นอะไรคะ เมตรค่ะเก่งมากหน่วยเป็นอะไรเซนติเมตรนะคะความสูงครูไม้จะเขียนเมตรแล้วเห็นไหมคะ เซนติเมตร อีกสักข้อหนึ่งนะคะแล้วที่เหลือจะให้นักเรียนทำเองข้อที่5ลูกระยะทางจากห้องสมุดถึงห้องเรียน ระยะทางห้องสมุดถึงห้องเรียนมีระยะทางพอสมควรใช่ไหมลูกนักเรียนควรใช้อะไรลูก ก็ใช้สายวัดชนิดตลับเหมือนเดิมค่ะ สายวัด ชนิดตลับค่ะ แล้วหน่วยเป็นอะไรลูก ยาวๆ ก็หน่วยเป็น เมตรค่ะ ถัดไปข้อที่6ความยาวของโต๊ะนักเรียนเป็นไงลูก ใช้อะไรวัดดีคะ ความยาวของโต๊ะนักเรียนใช้ไม้เมตรได้นะคะ หรือใครจะบอกว่าใช้สายวัดชนิดตลับก็ได้นะลูก แต่ครูไมค์บอกว่าไม้เมตรสะดวกกว่า เพราะว่าโต๊ะนักเรียน ยาวไม่เกินไม้เมตรแน่ๆ ใช่ไหมคะ ครูไมค์ขอใช้ไม้เมตร แล้วหน่วยละลูกความยาวโต๊ะนักเรียน หน่วยเป็นอะไรคะ เซนติเมตร เก่งมากค่ะ เซนติเมตรนะคะ อีก3ข้อ ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ให้นักเรียนเติมเองนะคะ เมื่อนักเรียนเติมเสร็จแล้วในข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ ส่งลงมาในกลุ่มไลน์นะคะ กลุ่มป.3 นะลูก แล้วครูมายจะตรวจให้และส่งกลับคืนไปในกลุ่มไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ในการเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาวและหน่วยการวัดความยาวครูไมค์ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกับครูไมค์ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ